ดีครับ ผมซินแสคริสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจริงๆเป็นวันพักผ่อนนะครับ ที่ผมกับน้องๆเพื่อนๆนะฮะสิบกว่าคนนะฮะเรามาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เรามาเช่าพูลวิลล่านะครับ คำว่าพูลวิลล่าหมายถึงจะเป็นเหมือนกับบ้านหลังใหญ่นะครับ เป็นห้องส่วนตัว มีสระว่ายน้ำนะครับ เพื่อที่จะพักผ่อนนั่นเองครับ เอ่อผมก็มาถึงจุดนี้ในวันแรก ผมมีคำถามทันทีว่า นี่ได้วางฮวงจุ้ยไว้หรือเปล่า นะครับคำตอบของผู้จัดการวิลล่าบอกผมว่า ไม่แน่ใจ เพราะแต่ว่า เจ้าของเนี่ยเป็นคนจีนครับ มาลงทุนที่นี่ นะครับที่ภูเก็ตนะครับ และผมบอกเลยครับ ว่าที่นี่มีการวางฮวงจุ้ยแน่นอนนะครับ จุดแรกที่ผมจะแชร์นะครับกับทุกๆท่านก็คือในจุดตรงก่อนเข้าบ้านครับ จะเห็นว่าจะเห็นว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับรูปวงกลม นะครับ แล้วก็ เป็นสีพิงโกนะฮะ และก็มีน้ำด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดที่กระตุ้นโชคลาภนะครับในทางฮวงจุ้ย นะครับ และอยู่ในตำแหน่งที่ดาวดีด้วย นะครับ วงกลม ลูกใหญ่แบบนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงโลกครับ หมายถึงว่าวิลล่าเนี้ยรับคนทั่วโลก คนต่างชาติไม่ได้เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะครับ สีของลูกวงกลมเนี้ยเป็นโลหะ นะครับ เป็นสีพิงโกเนี่ย ความหมายคือธาตุทองครับ นะฮะและเสริมกระตุ้นด้วยการข้างบนมีน้ำไหลตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทองก่อเกิดน้ำนะครับ น้ำคืออะไรครับ น้ำคือโชคลาภเงินทองครับ เพราะฉะนั้นวิลล่าที่นี่ ถือมีแขกเข้าพักอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะมีการกระตุ้นโชคลาภตลอดเวลา ตัวนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงประตูกันนะครับ นะครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับ จะเห็นว่าเป็นประตูที่มีบานใหญ่นะครับ แล้วจุดเด่นของเขาก็คือว่าเป็นประตูที่ปะทะกับสิ่งที่กระตุ้นโชคลาภนะครับ เราลองเข้าประตูมานะครับนะ เห็นไหมครับ มีการเปิดประตูเข้า นะครับ การเปิดประตูเข้านี่หมายถึงการดึงพลังชี่ จากนอกตัวอาคารเข้ามานั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาผมเปิดประตูนี้เข้ามาปั๊บ พลังลมวิ่งเข้ามาเลย นะครับ นั่นหมายถึงการดูดซับครับ นะครับ เพราะฉะนั้นประตูก็กว้าง แต่พอผมเข้ามาปั๊บ ผมจะเจอบันได เห็นไหมครับ บันไดปะทะประตู ในทางฮวงจุ้ยถือว่าเสียหาย บันไดเป็นแหล่งสัญจร นะครับ บันไดเป็นแหล่งของการที่ต้องจ่ายเงินจ่ายทรัพย์นะครับ คำถามคือทำไม วางฮวงจุ้ยแล้วถึงเอาบันไดมาปะทะประตูทางเข้า ง่ายมากครับ เพราะฮวงจุ้ย บ้านให้เช่า วิลล่าให้เช่า ถือว่าประธานคือลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเปิดประตูเข้ามาปะทะกับบันไดแล้วเห็นไหมครับ บันไดกว้างมาก นะครับ แล้วบันไดขึ้นไปสู่ข้างบนสูงเลยนะครับ นั่นหมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาได้รับการพลังดูด นะครับ จากหน้าบ้าน กระตุ้นด้วยธาตุน้ำ นะครับ เมื่อกระตุ้นด้วยธาตุน้ำเสร็จแล้ว เงินเข้ามาแล้ว พอมาถึงตรงนี้ทำไงครับ ประธานจ่ายเงินอย่างเดียวครับ นี่คือจุดที่วิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าบ้านใดก็ตามที่บันไดปะทะประตูหนึ่งอยู่บ้านไม่ติดนะครับสองเสียทรัพย์หมด เก็บเงินไม่ได้ แต่ในทางกลับกันครับ การจัดฮวงจุ้ยกับวิลล่า นะครับ ประธานไม่ใช่เจ้าของนะครับ ประธานคือลูกค้าครับ เพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเสียตังค์นั่นเอง เพราะนั้นเขาดูดซับอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดฮวงจุ้ยมีเกร็ดและเทคนิคอีกมาก ขึ้นอยู่กับว่าจัดให้กับใคร จัดให้สถานที่ไหน การจัดฮวงจุ้ยมีเกร็ดมากๆ คือบ้านก็จัดอย่างหนึ่งออฟฟิศก็จัดอย่างหนึ่งโรงงานก็จัดอย่างหนึ่งและสถานที่รีสอร์ทที่ให้เช่าก็จัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมฝากไว้ด้วยหนึ่งคลิปนะครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ได้ไหมปิดได้ไหม
มันปิดไม่ได้ มันกดไม่ลงนะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ ไม่เป็นไร